ต้องตัดไม่มาดึงไม่
เดี๋ยว
ไม่ โอ้ตายเลยย้อย
เก๋กว่านัดเลยนี่
มีช่วยดึง
เชือกพันครบหรอ
ไม่มันไม่กัดดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยไม่มันดึงเฉียขึ้นมาเลยดึงเฉียตัดที่คอมัน ไอ้
ตัดที่เส้นลูก
ตัดตรงตัดที่เส้นตัดที่เส้นไม่มันกัดไปแล้ว
ไม่แย่นะ
ไม่ตัดที่เฉียที่พันคอมันนั่น
โอ้ยโอ้ย
เออ
นี่แกแค่ข้างหลังขึ้นมาก่อนนี่
ไม่ถ้ามันไม่จมน้ำมันน่าตาย
เฮ้ยเอาไม่ตีนี่เหี้ยหลังลูก
โอ้ยนั่นข้อเกี่ยว
นู่นเหี้ยหลังที่ถุนบอกอันนู้นนะ
ปี นู่นโอ้นู่นติดถุนล้อมมานู่นติดล้อมมาด้วย
นู่นเหี้ยหลังมาข้อมาดิ
ติดล้อม นั่นน่ะ
เนี่ยที่ได้แต่นี่นะ
ติดล้อมมาไหม
ที่ต้องตายอยู่นะ
สอบใส่ล้อม
อุ้ยรถเลยบ้าเอ้ย
ล้อ โอ้
ตัดเอาเร็วเข้ามา
ชอบไปตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลยได้บ้ง
ไม่มีนะ
ตัดเอาไปเลย
ไม่มีรถมาเลย
ทีนี้ทำไม โอ้ย่อยโรย
รถมาหน้าเรือแต่ก่อนนั่นสิ
มันหายใจมันหายใจ
ไม่ได้ใจเหรอ
ไม่เฉียแขกไม่ถุนนั่นเนี่ยผมตัดแค่คอตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลย
ต้องมีที่รัดคอนะ
แค่คอแค่ตัดคอมันนะ
ถ้าว่าตัดกลุ่มรุดไปนี่
ไม่อย่าตัดตรงนั้นแน่ต้องตัดแค่พันคอนั่นตัดตรงนั้นก่อนมีตัดตรงนั้นก่อน
ตัดเลยนะ
แกเลยตัดเลยครับ
รุดไปไม่พื้นเดียว
ตัดแค่แค่ด้วยตัดเลยมันลุกกันรถดีแล้วแค่แค่บวมมาแล้วมัน นู่นแค่แค่นู่น
จับเลย
มี แค่พายมันนั่นลูกแค่พายมันยังไม่รุดที่ตั้งหลายรอบนั่นน่ะ
นู่นรุดเลยดิแก
แค่พายมันตั้งหลายรอบเป็นไหม
นี่
ตัดตรงนี้ก่อนมั้ย มันรู้เลยท่ะมันอยู่นี่ไงนะ
ตรงนั้นนี่แล้ว ที่โคนี่
แค่คอตรงนั้นเลย
มีรุดแบบไหม
ไม่ยังไม่รุดที
เลยเฮ้ยเลยเรื่องการพัดเมื่อกี้นี้รุดนี้แต่โคมันหลังเลยนี่แหละ โคตรเองตรงนี้
มันดิ ไม่ฉายตัว
ตอนโคตรก่อน
ตัดแค่คออ่อนตัวตัดแค่คออ่อน ตัดแค่ใส่เชื้อที่พันคอมัน เอาตา ไม่มันมาเจอเรานี่มันฟลุกแล้ว
มันจะรุดอะไรนี่สรุปว่า
ไม่ใช่
ตัดแบบนั้นเลย
กูดิหัวโอ้วัวมันก็พี่ตาโคตรเลยอ่ะ นั่นแค่คอเส้นคอนั่น
นี่เดี๋ยวโอ้นี่อะไรนี่ก่อนนี่ที่ปีนี่
ทีนี้มันลุดแล้วโอ้มีนี่
เดี๋ยวละมา
แค่คอนั่นลูก
จับปีไม่จับปีก่อนเอา
ไม่จับไปจับยกไปข้าง
นี่
นั่นเส้นนั้นตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ขัดขึ้นเลยอย่างนี้จะขัดขึ้น
แย่งมีตัดขึ้นนะ
อย่างนี้ขัดขึ้นเดี๋ยว โอ้
เอาตา
โอ้
ต้องตัดไม่มาดึงไม่ ไม่ โอ้ตายเลยย้อย
แกก่อนนัดเลยนี่
นี่ช่วยดึงกัน
เนี่ยเชือกพันครบหรอ
ไม่มันไม่กัดดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยไม่มันดึงเฉียขึ้นมาเลยดึงเฉียกัดที่คอมัน
เดี๋ยว
ไอ้
ตัดที่เส้นลูก
ตัดตรงตัดที่เส้นตัดที่เส้นไม่มันหนักไปแล้ว
ไม่แย่นะ
ไม่ตัดที่เฉียที่พันคอมันนั่น
โอ้ยเลย
เออ
นี่แกขลังกันหมดนี่
อะไร
หลังเราเลย
ไม่ถ้ามันไม่จมน้ำมันน่าตาย
เฮ้ยเยอะเอาไม่ตีนี่เยอะหลังลูก
โอ้ยนั่นข้อเกี่ยวปี
นู่นเยอะหลังที่ผมบอกกันนู่นนะ
นู่นโอ้นู่นกูติดถุนล้อมมานู่นติดล้อมมาด้วย
นู่นเยอะหลังมาข้อมาดิ
ติดล้อมนั่นน่ะ
เนี่ยที่ได้แต่ไหนกัน
ติดล้อมมาไหม
ที่รถไฟอยู่นะ
สอบใส่ล้อมล้อ
อุ้ยรถเลยบ้าเอ้ย
โอ้
ตัดเอาเร็วเข้ามา
ชอบไปตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลยได้บ้ง
ไม่มีนะ
ตัดเอาไปเลย
ไม่มีรถเลย
เนี่ยทำไม โอ้ย่อยร้อย
รถปลาหน้าขึ้นแล้วเลยก่อนนะ
มันหายใจมันหายใจ
ไม่ได้ใจเหรอ
ไม่เฉียแขกไม่ถุนนั่นเนี่ยผมตัดแค่คอตัดเอาไปเลยตัดเอาไปเลย
ต้องมีที่รัดคอ
แค่คอแค่รัดคอมันนั่น
ถ้าว่าตัดคุบรุดไปนี่
ไม่อย่าตัดตรงนั้นแน่ต้องตัดแค่พันคอนั่นตัดตรงนั้นก่อนมีตัดตรงนั้นก่อน
ตัดเลยนะ
แกเลยตัดเลยครับ
เราลุดไปพื้นเนี่ย
ตัดแค่แค่ด้วยตัดเลยมันลุกกันลุกดีแล้วแค่แค่บวมมาแล้ว นู่นแค่แค่นู่น
โอ้
มี
โยรุดเลยดิแก
แค่พายมันนั่นลูกแค่พายมันยังไม่รู้ที่ ตั้งหลายรอบนั่นน่ะ แค่พายมันตั้งหลายรอบเป็นไหม
นี่
ตัดตรงนี้ก่อนมั้ย มันรู้เลยท่ะมันอยู่นิ่งไงนะ
ตรงทางนี้เอา ที่โคนี่